เขาคนนี้เนี่ยเป็นเนื้อคู่ของคุณหรือเปล่านะคะ และเป็นคู่แท้หรือคู่เทียมหรือคู่อะไรเอ่ย ให้แม่วิชวิชช่วยไขคำตอบให้หนูได้ไหมคะ อ่ะ ได้นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ มาหมุนวงล้อดอกเดซี่กันก่อนละกันนะ อ่ะ ใช่ไหมมาเสี่ยงดูค่ะ ลุ้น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 ยิ้ม อ่ะ ยิ้มคืออะไรไม่รู้นะคะอ่ะวางไว้ก่อนเขายิ้มให้แล้วนะคะ เนื้อคู่หรือเปล่าไม่รู้แต่คุณคนนั้นเขายิ้มอ่ะเฮ้ยมันเลื่อนอ่ะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ มามาดูกันว่าลัคนาราศีที่มีสิทธิ์ตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นใครบ้างนะคะ ดูแบบไหนคะแม่ดูแบบไทยค่ะลูกนะคะอ่ะมาดูซิวันที่เจ็ดสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนะคะ คนเกิดอยู่ในมีนกรกฎพิจิกนะคะ คนเกิดอยู่ในมิถุนตุลกุมนะคะ คนเกิดอยู่ในอ่าหนึ่งห้าสิบห้ายี่สิบห้านะคะ คนเกิดอยู่ในมังกรค่ะ คนเกิดวันที่สิบ ยี่สิบ สามสิบนะคะ คนเกิดวันพฤหัสค่ะ หากใช่นะคะ ไปต่อกับแม่วิชิตได้เลยนะคะ อ่ะถ้าใครอยากจะจองดูดวงส่วนตัวในหัวข้ออื่นนะคะ ปัดทางขวามือนะคะ แล้วก็กดที่หน้าแม่ก็ได้นะคะ ทำวิธีไหนก็ได้นะคะ ให้มาเจอไบโอฉันนะ แล้วเธอจะสามารถดูดวงส่วนตัวได้จ้ะ อ่ะไม่พูดเยอะแล้วนะคะ วันนี้ใส่รีเทนเนอร์เสียงจะแบบไม่ค่อยซัดไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ หมาข้างนอกก็หอนเหลือเกินค่ะ เป็นอะไรคะ สงสัยแบบจะต้องมีคนเจอเนื้อคู่แล้วนะ อ่ะ ขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณบ้างนะคะ เขาคือใคร เขาคือคนที่มีประเด็นกับคุณอยู่ตอนนี้แหละค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ทำอะไรกับลูกสาวลูกชายแม่ไว้คะ Spirit of Wands นะคะอ่ะแล้วอย่างไรต่อนะคะ Dream Dreamers of Pentacles นะคะ Lord of Wands ค่ะไพ่บุคคลหมดเลยค่ะแม่หนูอ่านไม่ออกแล้วนะคะอ่ะนี่แหละปัญหาของหมอดูรุ่นใหม่นะคะ อาจจะมีความพีคบ้างถ้าเกิดเป็นไพ่บุคคลขึ้นนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเกิดมาเรียนกับแม่เดี๋ยวแม่จะสอนเคล็ดลับในการที่จะอ่านไพ่พวกนี้นะคะไพ่พีคพวกนี้นะคะ ให้ง่ายๆนะ แต่จะต้องมาทำแบบทดสอบกันก่อนนะคะ ถ้าทำผ่านนะคะ คุณจะได้เรียนถ้าทำไม่ผ่านแสดงว่าเครียดเกินไปแม่ขอไม่สอนนะคะอ่ะ บอกเลยคนคนนี้นะคะ มีใจให้กับคุณเริ่มที่จะมีใจให้แล้วนะ เขาเห็นว่าตัวคุณเองนะคะ มีลักษณะบุคลิกนะคะ ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว เพราะคุณนะคะหนึ่งเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองค่ะ เวลาคุณชอบอะไรนะคะ คุณมักจะพูดอะไรแบบตรงไปตรงมาค่ะ แต่คำพูดของคุณอะค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ ไม่ใช่แบบพูดแบบขวานผ่าซากนะ แต่เป็นคำพูดที่ดูน่าดึงดูดค่ะ เป็นคำพูดเหมือนประมาณว่ากลั่นกรองมาแล้ว แล้วแบบมันว้าวมากเลยนะ จากสิ่งที่เขาได้ยินมานะคะ Dreamer of Pentacles นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่บุคลิกดีค่ะ เป็นคนที่อ่าหลังตรงนะคะ เป็นคนที่แบบเออมีมาดนะคะ ทั้งเรื่องในการทำงานนะคะ และการใช้ชีวิตประจำวันอ่ะ คุณดูแบบ ดูมันใช่อ่ะ ดูแบบบางทีเขาอาจจะมีความคิดริเริ่มนะคะ ที่น่าจะไปไกลกว่าอายุตอนนี้นะคะ แล้วก็มี mindset เรื่องเกี่ยวกับการจัดการเงินด้วยนะคะ หน้าที่การงานของคุณเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นๆนะคะ ในชีวิตของเขานะคะ คุณดูมาไกลมากๆเลยนะ ในสายตาเขานะคะ อ่ะ แล้วก็ยังไงต่อคะ Lord of Wands นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองนะ ชอบประทับใจใช้คำว่าปลื้มเลยก็ได้นะคะทำไมหนูไม่เคย หนูไม่เห็นไพ่ถ้วยขึ้นเลยแม่อ่านแบบนี้ทำไมคะ มันคือไพ่ passion ค่ะ ไพ่ passion การที่เรามี passion เนี่ย เราจะต้องชอบเขา เราจะต้องแบบเหมือนไปอ่าส่องเขาบ่อยๆนะคะ มีความปลื้มปิติยินดี แต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นความรักนะ เขาชอบคุณนะคะ คนคนนี้เราก็มีความรู้สึกว่า มี passion ในตัวคุณ อยากคุยกับคุณอยู่เสมอนะคะ คุณเป็นคนเจ้าเสน่ห์มากๆนะ บางทีเขาก็อ่านดูอ่านคุณไม่ค่อยออกเนี่ยนะคะ นี่คือเสน่ห์ของคุณค่ะ อ่ะ มาดูกันต่อเลยนะสำหรับอ่าคนที่จะถามว่าเขาคนนี้เป็นเนื้อคู่เราหรือเปล่านะคะ ตั้งใจดูให้ดีๆนะคะเพราะไพ่ยิ้มขึ้นมาแล้ว ไม่แน่ใจว่าไพ่อ่า ไม่รู้ว่าเดซี่นะคะ น้องเดซี่นะคะ ลูกศิษย์แม่เนี่ย เขายิ้มเยาะหรือเปล่า หรือว่ายิ้มด้วยความยินดีนะคะ อ่ะไหนดูซิอ่ะ The Hangman ขึ้นมาค่ะ คู่อะไรคะแม่ แปลกๆนะไพ่แม่น่ะ Five of Wands นะคะ แม่มันคือไพ่ดีหรือเปล่าคะใจเย็นๆค่ะลูก ใจเย็นค่ะ อ่ะทำไง The Lover ขึ้นมานะคะ คุณกับเขาคือหนึ่งในเนื้อคู่กันค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม แม่บอกได้เลยนะ ตั้งแต่ใบแรกขึ้นมา Hangman นะคะ คนอื่นอาจจะมองว่า Hangman ไม่ดี แต่บอกได้เลยว่าเรากับเขาอะเหมือนเป็นคู่เวรคู่กรรม จากอดีตชาติที่ทำให้เรากับเขามาเจอกันนะคะ ในปัจจุบันน่ะ เรากับเขาชิงดีชิงเด่นกันนะคะ แต่ทุกครั้งที่คุยกันน่ะ เหมือนเข้าใจกันมากขึ้น ทุกครั้งที่มันมีการปะทะโต้วาทีกันนะคะ หรือความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันน่ะ มันดูเข้าใจกันแบบแปลกๆนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เวรกรรมนะคะ กรรมไม่ดีและกรรมดีนะคะ ดึงดูดให้คุณกับเขามาเจอกันค่ะ The Lover ถึงแม้ว่าความรักครั้งนี้มันจะเป็นความรักแบบทางเลือกนะคะ แต่คุณกับเขาก็ชอบกันนี่ คุณกับเขาเคมีตรงกันมากเลยนะ แต่แม่ยังให้ว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมค่ะ เวรกรรมจากอดีตชาตินะคะ ดึงคุณกับเขาให้มาเจอกันค่ะ และต้องมาใช้ชีวิตคู่ ต้องมามีความรักเป็นคนรักกันนะคะ ด้วยความที่เป็นไพ่เวรกรรมเนี่ยตัดกันยากนะจ๊ะ ไพ่ เพราะฉะนั้นน่ะน้องเดซี่ลูกศิษย์แม่นะคะ เดซี่วิชชี่นะคะ นางยิ้มเยาะอยู่นะ นางไม่ได้ยิ้มยินดีนะคะ เพราะฉะนั้นไปตีนางที่ช่องได้นะ เขาจะเลือกคุณเป็นตัวจริงในความสัมพันธ์ไหม หรือเขาจะเลือกอีกคนหนึ่งเป็นตัวจริงในความสัมพันธ์นะคะ หากคุณนะคะอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าอาจตกอยู่ในที่นั่งลำบากนะคะ หรือเริ่มที่จะคิดว่าเขาคนนี้นะคะ น่าจะมีอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์อยากรู้จังเลยว่าเขาจะเลือกใครนะคะ วันนี้แม่วิชวิตนะคะ จะมาไขคำตอบให้กับคุณเองนะคะ ใครผ่านมาเจอคลิปนี้มีโอกาสตรงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามีวันเกิดดังต่อไปนี้มีโอกาสตรงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย นับแบบไทยนะคะ คนเกิดวันที่ เจ็ดสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด นะคะ มีนกรกฎพิจิกค่ะ คนเกิดวันที่ ห้าสิบห้า ยี่สิบห้า นะคะ คนเกิดอยู่ในมิถุนตุลกุมค่ะ คนเกิดอยู่ในวันที่ สอง สิบสอง ยี่สิบสอง นะคะ คนเกิดอยู่ในพฤษภกันมังกรค่ะ และคนที่เกิดอยู่ในวันที่ สี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะคะ คนเกิดอยู่ในมีนกรกฎพิจิกค่ะ หากใช่ไปต่อกับแม่วิชวิตได้เลยนะคะ นับแบบไหนคะ นับแบบไทยค่ะ ส่วนใครต้องการเช็คดวงชะตาส่วนตัวของเรานะคะ ในหัวข้ออื่นๆนะคะ ที่ไม่ใช่หัวข้อนี้นะ ปัดขวาก็ได้นะคะ หรือกดที่หน้าแม่นะคะ ดูตรงไบโอนะคะ ว่าต้องกดอะไรต่อนะคะ รอให้เขากระพริบสามครั้ง คุณจะสามารถจองดูดวงส่วนตัวได้จ้ะ อ่ะ มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ จะแยกเลย ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ กับความรู้สึกของเขาที่มีต่ออีกคนแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้คือคุณค่ะ Dream of Wands นะคะ อันนี้คืออีกคนหนึ่งนะคะ เป็น Dreamer of Cups นะคะ อ่ะ แล้วก็คุณนะคะ ได้ Lady of Swords นะคะ เขาอีกคนหนึ่งนะคะ เขาอีกคนหนึ่งได้ Lady อ่า Dream of Swords นั่นเองนะคะ อ่ะ ปิดไว้ก่อนนะ แล้วก็ยังไงต่อนะคะ คุณนะคะ ได้ Spirit of Pentacles นะคะ เขานะคะ เขาได้อะไรเอ่ย เขาได้นี่ค่ะ Eight of Cups นะคะ บอกได้เลยนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ย Dream of Wands นะคะ Lady of Swords นะคะ Spirit of Pentacles เขาคิดว่าตัวคุณเป็นคนที่น่ารักมีเสน่ห์มากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้ในระดับหนึ่งเลยนะเขามองเห็นคุณนะคะ แล้วเขาก็มองเห็นตัวเองนะคะ สมัยก่อนที่เขาเป็นคนเจ้าชู้มาก ในปัจจุบันนี้ตัวเขาพยายามลดละเลิกความเจ้าชู้แล้วนะ เพราะอะไรรู้ไหม ปัจจุบันนี้ Lady of Swords นะคะ คือตัวคุณเองนะคะ Queen Sword นั่นเอง เขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่จริงจังชัดเจน ถ้าเกิดเขาแบบไม่เลือกใครสักคนหนึ่งนะคะ คุณพร้อมที่จะไปพังนะคะ ไม่ใช่พังแค่เขานะคะ พังทั้งตัวเขาและพังทั้งตัวอีกคนหนึ่งด้วยนะคะ คุณเป็นนักสู้ในตำนานนะ คุณไม่ชอบให้ใครมาแบบลบหลู่นะคะ ทำให้ศักดิ์ศรีของคุณอะโดนลดน้อยลงนะคะ คุณจะไม่อยู่นิ่งๆแน่นอนค่ะ คุณจะไปแหกเขาด้วยนะคะ ถ้าเกิดอยู่ในกรณีนี้นะ Spirit of Pentacles นะคะ คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งหน้าที่การงานดีโปรไฟล์ดีนะคะ เป็นคนที่จริงๆแล้วอ่ะ เป็นคนที่แบบนิ่งๆนะ อารมณ์สุขุม แต่ถ้าเกิดใครมากวนคุณมากๆนะคะ คุณจะปี๊ด แล้วคุณจะไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้น อันนี้คือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ ถามว่ามันเป็นความอะไรเนี่ย ใช้คำว่าเป็นความชอบความเกรงใจนะคะ กำลังจะเปลี่ยนไปเป็นความรักค่ะ ส่วนอีกคนนึงนะคะ Dreamer of Cups อันนี้ก็เป็นความชอบเหมือนกันนะคะ ทำไมถึงเป็นความชอบหรอ Dreamers เนี่ยมันเพิ่งจะเริ่มชอบกันนะคะ มันเหมือนเป็น Puppy Loves นะคะ Dreamer of Swords นะคะอ่ะผู้หญิงคนนี้นะคะ หรือว่าอีกคนนึงคนคุยของเขานะคะ หรือผู้ชายคนนี้ ใครก็ได้นะคะ เพศไหนก็ได้นะ ที่เป็นอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์ของเขานะคะ เขามีความรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ชอบเอาชนะมากเลยนะ แล้วเอาชนะต้องแบบต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะในความสัมพันธ์นะซึ่งตัวเขาอะรู้สึกว่ามันค่อนข้างคอนทราสต์นะคะ แตกต่างจาก เมื่อก่อนนะที่บุคคลคนนี้นะคะ สามารถยอมเขาได้ตลอด แล้วตอนนี้มันกลายเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ได้เหมือนคุณนะคุณไม่ใช่คนยอมคนมาตั้งแต่แรกนะคะ แต่คนคนนี้ยอมนะคะ เพื่อให้เขาได้ได้ความสัมพันธ์นี้มานะ แต่ตอนนี้เริ่มดื้อแล้วนะคะ เริ่มอยู่ไม่เป็นนะคะ ท้ายที่สุด Eight of Cups นะคะ Eight of Cups เนี่ยมันหมายถึงว่าการลาจากการเลิกลาการยกย้ายการเปลี่ยนถ่ายนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ ในการที่เหมือนแบบจะจบกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าดูจากหน้าไพ่แล้วนะคะแนวโน้มอ่ะเขาดูจะมาทางคุณมากกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะ เดี๋ยวจะให้ไพ่ clarify นะคะ หรือว่าเคลียร์ให้มันชัดๆ อีกรอบหนึ่งเลยนะคะอ่ะว่าตกลงแล้วนะคะ ถ้าเขารู้สึกกันแบบนี้เนี่ย เขาจะเลือกคุณไหม ให้คุณเป็นตัวจริงในความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวแม่จะสับไพ่อีกสักรอบหนึ่งนะ เพื่อให้เกิดความชัดเจนมากที่สุดนะคะ กับลูกดวงแม่นะ ส่วนใครก็ตามนะคะ อยากจะเรียนดูดวงนะคะ อยากจะอ่านไพ่ได้แบบแม่วิชวิตนะคะ แม่สอนแบบไม่มีกั๊กเลยนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงนะคะ ขอคนที่ต้องการจะเป็นหมอดูจริงจังนะคะ ไม่ไม่แบบไม่ขี้เกียจนะคะ แล้วก็ขอคนที่อารมณ์ดีนะคะ เพราะว่าการเรียนเป็นหมอดูค่อนข้างที่จะเครียดนะคะ มีแบบทดสอบด้วยว่าคุณเครียดเกินไปหรือเปล่านะคะ จากจากที่แบบเออทำแบบทดสอบ เพราะว่าแบบทดสอบอาจจะคัดเลย ถ้าเครียดเกินไปแม่จะไม่ได้สอนให้นะเอามาดูซิว่าเขาจะเลือกคุณไหมเนี่ย Three of Pentacles นะคะ เลือกหรือเปล่า อ่ะ ถ้าจะเรียนนะคะ กดไปที่หน้าแม่เช่นกันนะคะ ดูตรงไบโอนะคะ Ace of Pentacles ค่ะ โอ้ The Lover นะคะ แล้วก็อ่า The Devil นะคะ ใบสุดท้ายคืออะไรเอ่ย ใบสุดท้ายนะคะ ได้ นี่ค่ะ Six of Cups นะคะ ถ้าถามว่ามีโอกาสที่เขาจะเลือกคุณไหม บอกได้เลยนะว่าไพ่ออกมาแบบนี้นะคะ มีโอกาสเลือกคุณสูงมากๆ เพราะอะไรรู้ไหม The Lover ก็ขึ้นนะคะ แล้วก็ The Devil ขึ้น The Devil เนี่ยตัดกันไม่ขาดอยู่แล้วนะคะ The Lover เนี่ยถึงมันจะเป็นรักทางเลือกก็ตามนะคะ แต่ไพ่สองอันแรกนะคะ Three of Pentacles คือการวางแผนอนาคต Ace of Pentacles คือความรักที่จับต้องได้ยังไงเขาก็ต้องเลือกคุณค่ะ อันนี้นะคะ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณอยากรู้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นคุณไหม คุณต้องเป็นคนอายุน้อยกว่าเขาประมาณ หก ปีขึ้นนะคะ เข้าข่ายเลยค่ะ นี่คือดวงคุณ ถ้าคุณอายุน้อยนะ แต่ถ้าคุณอายุมากกว่านะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้จะเป็นดวงของคุณค่ะ คุณกับเขานะคะในอีก หนึ่ง สอง ศูนย์ ชั่วโมงนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะ วันนี้นะคะแม่วิชวิตนะคะก็จะมาไขคำตอบให้กับทุกความสัมพันธ์นะคะ อันนี้จะเป็นสถานการณ์โดยรวมนะคะ ดูเอาไว้นะคะเพื่อเป็น guideline นะ อย่าไปเครียดมากนะคะ ใครที่ตรงนะคะก็ดีใจด้วยนะคะ จะมีสิทธิ์ตรงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละ ส่วนใครก็ตามนะคะ มีวันเกิดดังต่อไปนี้มีโอกาสตรงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นับแบบไทยนะ คนเกิดวันที่ หนึ่ง สอง สิบสอง ยี่สิบสอง นะคะ คนเกิดอยู่ในเมษสิงห์ธนูค่ะ หนึ่ง สอง สิบสอง ยี่สิบสอง เช่นกันนะคะ คนเกิดอยู่ในมิถุนตุลกุมค่ะ คนเกิด เจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด นะคะ คนเกิดอยู่ในวันอ่ามิถุนตุลกุมค่ะ หากใช่ไปต่อกับแม่วิชวิตได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิป timeless ไม่ว่าคุณเปิดมาเจอช่องนี้ในช่วงเวลาไหนนะคะ ก็สามารถนับไปได้นะคะ อีก หนึ่งสองศูนย์ ชั่วโมงนั่นเองนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะ อ่ะ มาตั้งสมาธิดีกว่านะคะ เดี๋ยวแม่จะเปิดให้นะคะว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ข้อแรกนะ ความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณตั้งใจดีๆนะคะ แล้วคุณจะได้คำตอบค่ะ ส่วนใครก็ตามนะ อยากจะดูเช็คดวงชะตานะคะ ส่วนตัวค่ะ ก็สามารถที่จะกดปัดขวานะคะ หรือว่ากดไปที่หน้าแม่นะคะ แล้วก็ดูตรงข้างหน้านะคะ ว่ามีรายละเอียดยังไงนะคะ ทำตามรายละเอียดแล้วคุณจะสามารถมาจองดูดวงชะตาของตัวคุณเองได้ค่ะ อ่ะ คนเกิดอ่าจะมีคนที่เกี่ยวข้องอยู่ในวันเสาร์ ขึ้นมาด้วยนะ ในในคลิปนี้นะคะ บอกได้เลยนะคะ เขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนหัวดื้อเนาะ เป็นคนที่มีแบบมีความคิดเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆนะคะ ถ้าคุณมีความเชื่ออะไร คุณจะเชื่อในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ไม่มีใครสามารถที่จะมาลบล้างได้ ถามว่ามันเป็นเรื่องที่ดีไหม ดีค่ะ ที่คุณมีจุดยืน แต่เรื่องที่ไม่ดีก็มีเหมือนกันนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่คิดมากจับจดนั่นเอง ที่ผ่านมานะ คุณกับเขานะคะ มีปากเสียงจุกจิกกันค่อนข้างเยอะนะคะ ทำไมถึงบอกว่าจุกจิกมันไม่ใช่การทะเลาะกันรุนแรงอะ มันเหมือนเป็นอะไรที่แบบเหมือนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ชอบในอีกบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าเหมือนอ่าอีกฝ่ายก็ไม่ได้ชอบนะคะ มีความชอบไม่ตรงกัน มีทัศนคติไม่ตรงกันค่ะ แต่ทุกๆครั้งนะคะ ที่ทัศนคติไม่ตรงกัน มีการพูดคุยกัน มีการเคลียร์ใจกัน เรากับเขาอ่ะจะรู้จักกันมากยิ่งขึ้น และเรากับเขาจะเหมือนใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น และตัวเขาเองนะคะ มีความรู้สึกว่าถึงแม้ว่าคุณจะมีข้อดีและข้อเสียนะคะ ในสิ่งที่แบบข้อเสียและสิ่งที่เขาแบบไม่ได้ชอบอะไรมากมายแหละ แต่นั่นแหละมันมันทำให้เขาอ่ะชอบคุณมากขึ้น เพราะอะไรรู้ไหม คุณดูเป็นธรรมชาติค่ะ คุณดูแบบไม่ได้เสแสร้ง คุณดูแบบอ่าเป็นคนตรงๆนะคะ ชอบก็บอกชอบ ไม่ชอบก็ไม่ชอบ อะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องแอ๊บ ไม่ต้องประดิษฐ์ปรับปรุงนะคะ แล้วเขาก็คิดว่าคุณเนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆนะ หาเจอตัวคนแบบคุณเนี่ยยากมากๆนะคะ ส่วนใหญ่อะถ้าคนเขาคุยคุยกันใช่ปะ ถ้าคนเขาชอบกันเขาก็จะดึงงัดด้านดีออกมาเต็มที่เลย แต่คุณน่ะเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ มีทั้งด้านดีทั้งด้านไม่ดี ทำให้เขาสัมผัสได้ถึงความเป็นมนุษย์น่ะ จากคุณ ความจริงใจจากคุณ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ความชอบให้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำลังจะไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ความคิดมากตรงนี้แหละที่เขาแบบไม่ค่อยโอเคนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาแบบ ไม่สามารถที่จะให้อภัยได้อะคิดมากคิดเยอะไปไหนก็ไม่รู้นะคะ คือเขาไม่ชอบตรงนี้แหละ แล้วก็เป็นคนที่พูดจาวนๆนะ เออ นี่คือสิ่งที่เขาไม่ชอบในตัวคุณและชอบในตัวคุณค่ะ ความรู้สึกก็ค่อนข้างดีนะ energy ที่ออกมานะคะ แล้วจะมาดูกันว่าในอีก หนึ่งสองศูนย์ ชั่วโมงเนี่ย จะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ กับคุณและเขาบ้างนะคะ ความสัมพันธ์พัฒนาไปในทิศทางที่ดีหรือเปล่าเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ใครนะคะ อยากจะอ่านไพ่ได้คล่องๆ หรือว่าเห็นไพ่ปุ๊บนะคะ อ่านออกเลยนะ จะแอบดูแบบอ่าคนรักคนชอบเราก็ได้นะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับเราคะอะไรแบบนี้นะ สามารถที่จะมาจองเรียนได้นะคะ เวลาจองเรียนเนี่ย คุณจะต้องทำแบบทดสอบให้ผ่านก่อน ถ้าทำไม่ผ่านนะคะ ก็จะไม่ได้เรียนนั่นเองนะ เพราะว่าแม่ค่อนข้างที่จะเริ่มคัดแล้วนะคะ บางคนนะคะ อาจจะเรียนแล้วมีความรู้สึกเครียดอะแม่ไม่อยากจะให้เป็นแบบนั้นไง เออ คือจะต้องมาทดสอบก่อนว่าคุณเครียดมากเกินไปหรือเปล่านะจ๊ะ ถึงจะได้เรียน ตอนนี้นะคะ คิวเรียนอยู่ที่วันวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยาแล้ว แล้วมีแนวโน้มว่ามันจะแบบยาวไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดไม่รีบจองนะจ๊ะ มาทำแบบทดสอบฟรีได้นะคะ ยังไม่ต้องเรียนก็ได้เนาะ เพราะว่าคิวค่อนข้างแน่นอยู่นะ อ่ะ กดไปที่หน้าแม่ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีแบบบอกว่าให้ทำยังไงต่อ อ่ะมาดูกันนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ย อย่างแรกเลย The Temperance นะคะ ต่อมา Ten of Wands นะ ตำแหน่งอดีตนะคะ ตำแหน่งปัจจุบัน Five of Pentacles นะคะ ต่อมาในอนาคต Seven of Wands ค่ะ แล้วก็ไพ่ใบที่ห้านะคะ Five of Cups นะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะเนี่ย คุณกับเขานะคะ หลังจากที่แบบ เออ เขามองว่าคุณเป็นคนคิดมากคิดเยอะใช่ไหม มีการเปลี่ยนแปลงค่ะเขาเริ่มที่จะมองคุณดีมากขึ้นนะคะ เหมือนประมาณว่าก็ดีกว่าแบบคุณเก็บความรู้สึกเอาไว้อะแล้วแบบไม่บอกกันนะคะ แล้วสุดท้ายแบบมาทะเลาะกันนะคะ ซึ่งแบบในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครั้งยิ่งใหญ่ที่เขาแบบจะต้องทำใจยอมรับคน โอ ซี ดี แบบคุณให้ได้ โอ ซี ดี คือโรคยำคิดยำทำ เขาจะต้องพยายามยอมรับให้ได้ มันมันเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสเหลือเกินนะคะ เขามีความรู้สึกว่ามันยากเหลือเกินที่จะแบบเออเปิดใจยอมรับอะไรตรงนี้นะคะ แต่เนื่องจากคนคนนี้เป็นคนที่ มีความรักมีความชอบให้กับคุณมากๆนะคะ คือเขาอ่ะจะต่อสู้กับอุปสรรคนะคะ ในสิ่งที่เขาไม่ชอบนะคะ เพื่อที่จะเริ่มแบบเริ่มฮึดอีกทีหนึ่งว่า เฮ้ย ถ้าเกิดแบบมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ หรือว่าเปิดใจนะคะ ลองในสิ่งใหม่ๆ ลองเปิดใจให้กับคน โอ ซี ดี แบบคุณว่าโอเค คุณก็มีข้อดีนะ อะไรแบบเนี้ย มันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่เขากลัวมากๆเลยในใจอ่ะ ก็คือแบบคุณจะไม่รอเขานะคะ คุณจะไปหาคนใหม่นะคะ ที่เข้ากับคุณได้มากกว่าเขานะคะ นี่คือสิ่งที่เขากลัวมากๆค่ะ เหตุการณ์จะมีการทะเลาะกันไหมคะ มีการทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่อะเวลาที่จะทะเลาะอะเขาจะเลือกเงียบไปก่อนนะ เพราะเขาคิดว่าตัวเขาเป็นคนที่ค่อนข้างพูดแรงเวลาที่โมโหอะไรขึ้นมานะคะ เขาไม่อยากจะทำแบบนั้น ไม่อยากจะให้ภาพพจน์เขาเสีย แล้วเขาก็กลัวว่าคุณจะตกใจด้วยนะคะ ถึงคุณจะเป็นคนแข็งแกร่งขนาดไหนอะถ้าเกิดเขาโมโหขึ้นมา เขาเป็นคนโมโหร้ายนั่นเองนะคะ ท้ายที่สุดเขาจะพยายามเข้าใจคุณให้ได้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะฝืนๆอะแต่ว่าก็เดินทางความสัมพันธ์มาแบบไกลถึงขนาดนี้แล้วอะเขาก็ต้องการที่จะแบบมีความรักที่จริงจังกับคุณนะคะ เขาไม่ได้มาเล่นๆนะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าคุณน่ะคือคนที่เขาอะมองหามานาน เขาไม่ต้องการที่จะได้คนที่ perfect นะคะ เขาต้องการคนที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะคะ ก็คือตัวคุณนั่นเอง จบกันไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดมันดีนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ เรามีอิทธิพลต่อใจเขาคนนี้มากน้อยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่วิชวิทนะคะ จะมาไขคำตอบให้กับทุกคนเองค่ะ ช่องจริงนะคะ จะมีคน follow นะคะ เกิน หนึ่งแสน คนนะคะ ลองดูว่าคุณอยู่ในช่องจริงหรือช่องปลอมค่ะ มาดูกันนะคะว่าลัคนาราศีที่มีสิทธิ์เกี่ยวข้องมีสิทธิ์ตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีลัคนาราศีอะไรบ้างนะ คนเกิดวันที่ สอง สิบสอง ยี่สิบสอง นะคะ คนเกิดอยู่ในวันที่ หนึ่ง สาม สิบสาม ยี่สิบสาม นะคะ คนเกิดอยู่ในมีนกรกฎพิจิกค่ะ และคนเกิดอยู่ในพฤษภกันมังกรนะคะ คนเกิดวันที่ หนึ่ง สอง สิบสอง ยี่สิบสอง ค่ะ หากใช่นะคะ คุณสามารถไปต่อกับแม่วิชวิทได้เลย ถ้าไม่ใช่ไม่เป็นไรนะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะตรงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ จองดูดวงได้ค่ะ กดที่หน้าแม่ตรงนี้นะคะ แล้วจะไปเจอไบโอค่ะ แล้วก็ลองอ่านที่ไบโอดูเนาะว่าจองยังไงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ว่า คนคนนี้นะคะ เอาข้อแรกก่อนนะ เขาอะมีความรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณไหมนะคะ หรือไม่ได้มีความรู้สึกอะไรมากมายนะ เดี๋ยวให้ไพ่เขาโชว์เลยค่ะ ว่าเป็นยังไง ได้ Two of Coins นะคะ ต่อมานะคะ ได้ อ่า Eight of Swords นะคะ แล้วก็ The Tower ขอหลัง The Tower หนึ่งใบนะคะ ใน Seven of Coins อ่ะ Seven of Cups นะคะ บอกได้เลยบุคคลคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีความสับสน มีความลังเลอยู่ในใจเยอะมากๆนะ เขามีความรู้สึกว่าคุณเองนะคะ บางครั้งอ่ะ คุณก็ทำตัวอึดอัดนะคะ ทำให้เขารู้สึกปวดหัวอยู่ตลอดเลย อะไรนักหนาคือแบบอยากรู้เรื่องราวชีวิตอะไรเขามากมายขนาดนั้นนะคุณ ฮะ คุณเป็นแม่เขาเหรอ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณมากๆเลยนะ คุณเป็นแม่เขาเหรอ คุณเป็นพ่อเขาเหรอคะ ทำไมถึงถามอะไรเยอะขนาดนี้ อ่ะ แต่ในอีกหนึ่งใจของเขานะคะ อีกด้านหนึ่งเขาก็มีความรู้สึกว่า อุ๊ย ที่คุณแบบดูแลเขาหรือถามเขาเยอะขนาดเนี้ย แสดงว่าคุณต้องชอบเขาแน่เลย อ่า เหมือนประมาณว่าอารมณ์ไบโพล่านะ จะมีความรู้สึกดีก็มีความรู้สึกดี จะมีความรู้สึกรำคาญก็มีความรู้สึกรำคาญอ่ะ ปนเปผสมกันไปแบบนั้นนะคะ แต่เขาคนนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอยู่ภายใต้อำนาจใคร ไม่ค่อยชอบให้ใครมาถามว่าเขาทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ ไม่ค่อยชอบให้ใครเข้ามายุ่งกับเรื่องส่วนตัวเขามากเกินไป ไม่อย่างนั้นน่ะ ตัวเขาจะแสดงอีกด้านหนึ่งมาให้คุณเห็นเลยนะ ว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนขนาดไหนนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเงียบหายไปเนี่ย อันนี้ก็เป็นปัญหาเป็นประเด็นเหมือนกันนะ มันจะทำให้ตัวเขาคิดมากว่าคุณไปมีคนอื่นค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะต้องพยายาม balance นิดนึงนะคะว่าโอเค คุณจะไม่เข้าหาเขาเยอะเกินไป แต่คุณจะไม่หายไปค่ะ ในวันวันหนึ่งคุณสามารถที่จะทักเขาได้นะคะ ลองทักไปก่อนสองครั้ง ถ้าเขาคนนี้นะคะ ตอบเร็วตอบไว คุณทักต่อได้เลย แต่ถ้าเขาคนนี้ตอบน้อยตอบช้านะคะ อย่าไปทักค่ะ เขาเริ่มที่จะหงุดหงิดแล้วนะ อันนี้นะคะ คือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะคะ ในหัวข้อหลักนะ แล้วตัวของคุณเนี่ยมีอิทธิพลต่อใจเขามากน้อยขนาดไหนคะอ่ะ ถ้าเกิดเมื่อกี้นี้นะ สิ่งที่แม่อ่านนะคะ คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันใช่ มันตรงนะคะ ก็เนี่ยแหละ มันก็น่าจะเป็นตัวของคุณแล้วแหละนะคะ ส่วนใครนะคะ อยากจะอ่านได้สับๆแบบแม่นะคะ มาลงเรียนได้นะ มาทำแบบทดสอบก่อนนะคะ ทำให้ผ่านนะ ถ้าเกิดไม่ผ่านแม่ไม่ได้รับสอนนะคะ เพราะว่าคุณเครียดเกินไปนั่นเองนะจ๊ะ แบบทดสอบก็อยู่ในช่องทางเดียวกันนะคะ กดไปที่ไบโอนะคะ นะ อ่ะ มาดูกัน คุณมีอิทธิพลกับใจเขามากน้อยขนาดไหน ได้ six of wands นะคะ แล้วก็ five of cups นะคะ แล้วก็นี่ queen of wands ค่ะ โอเค แล้วก็ five of cups เนี่ยเขากลับหัวด้วยนะ บอกได้เลยมีอิทธิพล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้คือไพ่แห่งชัยชนะนะคะ บอกว่า yes นะคะ และใบสุดท้ายนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ Queen of Wands เนี่ย yes เหมือนกันนะคะ ใบตรงกลางคืออะไรแม่ ห้าถ้วยเนี่ย มันหมายถึงความรู้สึกว่ารู้สึกผิดนะคะ ในสิ่งเก่าๆที่เขาเคยทำกับคนเก่าๆของเขา คือไพ่อยากจะสื่อว่าคุณนะมีอิทธิพลต่อใจนะคะ มากกว่าคนเก่าที่เขาเคยรักมากๆอีกนะ คุณตอนนี้คุณเป็นคนที่สามารถอ่า อ่านใจเขาได้ในระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่าบางครั้งคุณจะน่ารำคาญจุกจิกจู้จี้นะ แต่คุณน่ะมีอิทธิพลต่อใจเขา ไม่ได้รำไม่ได้น่ารำคาญเท่าคนเก่าของเขานะคะ และมีเสน่ห์ดึงดูดมากๆ เขาขออย่างเดียวนะ อย่ามาเจ้ากี้เจ้าการกับเขาเยอะเลยนะคะ อย่ามาเอาชนะอะไรเขาเยอะมาก แล้วก็อย่ามาถามอะไรเขาเยอะ คนคนนี้นะคะ เวลาเขาอยากจะบอกอะไรใครนะคะ เขาจะบอกทั้งหมดนะ ถ้าคุณไม่จี้ถามเขานะคะ ลองเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ บุคลิกแบบนี้เขาชอบอยู่แล้วค่ะ แค่อย่าไปถามอะไรเขาเยอะค่ะ แค่นั้นเอง หรือเราอาจจะแบบอ่อยๆเข้าไปนะคะ เราอยากจะรู้เรื่องไหนใช่ไหม เราเล่าเรื่องของเราไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเขาจะมาบอกเราเองนะคะ นะ อ่ะ นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปปังๆนะคะ ถ้าน้อมรับนะ เรารู้สึกว่า เอ้ยคำทำนายนี้ดีนะคะ น้อมรับไปก็ได้นะจ๊ะ